ทางไปก็ยากห้าโลดมันหก โอ้มีพอบ่ ต้องหาตะปาสะพัดนี่นะเฮานะ เฮ้ย เฮ้ยต้องทกยากโอ้ ไปก็บ่ได้บาดนี้ สับไปยามเช้านี่ก็ เฮาก็ตื่นตื่นนอนแล้วนะ มันตื่นตื่นนอนแล้วก็เฮาก็ไปมาทันแจ้งนี่ล่ะ มาละเช้านะ วันนี้เฮาก็นำเห็นนะ เฮาเห็นเฮาเห็นตามทางเลยเฮาก็นำเฮามาป่านะนะ เฮาก็มามาหาสวรรค์ เฮานำทันแจ้งนำมาเห็นนะ วันนี้มันแจ้งนะมันก็สิพอบ่เห็น เห็นแผง มาก็ยังนำอยู่นะ มันนี่ไปหา เฮาตามหามานะ มาของเฮา ป้าไปแล้วมานะ เขาดงนี่แหละ มันเฮาดงดงนี่นะเห็นนะ มาน้ำขึ้นเฮานี่แหละ กระทืบมันหกนะ เฮ้ย ยำเฮานอนตามกระทืบนี่จัก หาตามป่าสะพัดนี่นะ ไปพันหกได้ไปบ่ได้โลดบนหับไปหานะ โอ้ มาก็ชวดในอยู่นะ โอ้ มาก็ชวดหาอยู่นะ มันหก เอาเราหาตามเล่าเนี่ย เราตื่นสาวนี่ เห็นก็ มาปาจะพันละ เขาปาจะพันกับฟอนมากัน โอ้ยไปทางไหนเด้ โอ้หากาเสาะอยู่นะ มาก็เมื่อยนำหาอะไร ก็เล่น มันยิง ถือเลย มากินมาให้นี่นะเล่นนะ ใต้ลงพันนั่นละ ลงนี้นำกัน ตุลุตุลุลงนี่ตกเล่นนี่ ตกนะ มันตายทำกัน ตรงมาตรงมานี่เลย ถือว่าออกมากินมันนี่ก็ได้เล่นตัวหนึ่ง อ่าลัดเสากัน เอาไปเพื่อกุ๊กมาไม้ให้อย่างนี้นะ เล่นมากินมามาให้นี่ ก็ไม่ให้ ต้องเขากินกันหลายตัวได้ โอ้ แต่มันสูง บอลนี้ครับเพิกก็เล่นนะเล่นลงมานี่ ไต่เคอไม้ลงมาดิ ลงมานี่ครับเพิกอยู่เงานี่ ตัวที่สองอันนี้ก็เล่น ก็ได้สองตัวนะ มันไต่ตามเคยนี่มา ตกนะตัวที่สามนี่ ก็เล่นนะ ก็เล่นเป็นตัวที่สามนี่ พอได้นะ ก็ได้สามตัวนะ กลิ่นมันมาตามเคอนะคือมัน ไต่มา เฮ้ยยุ่งลาย อันนี้เขาก็เมื่อกินกินข้าวนะ โอ้ยมัน ไปเสือละ หนึ่งตัว สองตัว ไปสามตัวกลิ่น
อันท่านได้สี่โตห้าโตหมดเลยเนาะ
อืม โฮมเดียวก็ได้สามตัว เฮาสิแกงเอา น้ำมาดูละ
มันค่อย
<laughs> กันน้ำสร้างบาดาลชูละ เอามาจีกเล่นนะ
น้ำจ้างบาดาลนะ
อืม เนี่ยน้ำสร้างก็มีนี่ ตุกหนึ่งอ่ะ ฮ่าฮ่า โอ้ อืมน้อยค่อยน้อยได้ ให้ที่แกงมาเล่นนะ นี่เขามาจ้วกเล่นนะ เอาสิมาแกงนะเล่นเอา เอามาเสิร์ฟมาควิดนะ เป็นโน่ มันมีทำไมพัก ล่ากับพันเนี่ย อืมอันนั้น เงามาค้างนะ หมอเฮากระพดแล้วนะ มันสุกเฮาก็สิออกมากิน ออกมากินนะ นี่ก็เป็นเมื่อบานนะ มื้อนี้ เป็นนอนน้ำเฮาเฮานอนเพรียวเฮามื้อแลงนะ มันตะแคงก็เล่น กินเพรียวประจันให้เมื่อบ้านเลยเป็นบ่กินได้ไปกินอิ่มเลย มามา แม่แปง
กินโลด
มากินข้าวกัน
กินโลด
มาทุกคนข้าวกันแกงก็เล่น กินเพรียวประจันให้เมื่อเลย เมื่อบาน มาแม่มาแปลง
กินโลด
อ่ะวันนี้เรากินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มมานะ เฮาหากินก็ได้แต่ก็เล่นมื้อนี้ เฮาเพิ่นคงให้ก็เฮาไปหาน้ำเห็นก็บ่พอนะ นี่นะ อ่ะเฉพาะคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่นะ